สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู กลุ่มจระเข้ไฮบริดกันนะคะ อันนี้ก็มีน้องเพลี้ยมาตอม การเลี้ยงดูต้นไม้นี้เราต้องส่องทุกวันนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าต้นนี้กำลังมีปัญหาอะไร ต้นนี้กำลังมีปัญหาอะไร มีปัญหาเราก็แก้ไขให้ถูกจุดถูกโรคนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะงามได้ จระเข้ Aloe Hybrid นี่ก็คือจุดเด่นของเขาสีสันนะคะ สวยงาม มีหลากหลายสี สีขาว สีเหลือง สีเขียวนะคะ อันนี้แล้วแต่สายพันธุ์ แล้วก็การที่จะสวยไม่สวยอยู่ที่อายุต้นด้วยนะคะ บางครั้งอย่างต้นนี้นะคะ เป็นต้นเด็ก อันนี้ต้นแม่เขานะคะ ก็จะมีขอบแดงชัดเจน ส่วนอันนี้ต้นลูกของเขาก็จะเริ่มโตนะคะ บางครั้งเราซื้อมาใหม่ๆ เอ๊ะ ไม่เห็นจะสวยเหมือนอย่างที่โพสต์ บางทีเราต้องเลี้ยงให้ได้อายุนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นแตกต่าง บางครั้งอย่าโทษแม่ค้านะ อย่างต้นนี้ อย่างต้นนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยก็ไม่แดงนะคะ เขียวปีเลย เราก็งงว่าโดนหลอกขายหรือเปล่า แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงไปก็แดงออกม่วงนะคะ ต้นนี้เขียวหยกก็เหมือนกัน จุดดีของเขาคือกลีบใหญ่นะคะ แล้วก็หยกจริงๆ อันนี้ด่างค่ะ ด่างเขาก็ด่างชัดเจนนะคะ แต่พอได้หน่อเล็กๆมาไม่เห็นจะด่าง อันนี้ฟันแดงมาก อันนี้ต้นโปรดนะคะ คือฟันของเขาแดงชัดเจน แล้วก็สายพันธุ์นี้ห่วงลูกมากค่ะ อันนี้ก็ฟันห่าง อันนี้ก็สวยนะคะ ใบสีม่วง อันนี้ก็เป็นลูกรักอีกต้นหนึ่งที่ต้นแม่เขาห่วงสายพันธุ์มาก แล้วก็มีความโดดเด่นคือสีของเขานะคะ สีอมม่วง อันนี้เป็นแบบเถา จระเข้เถาด่างนะคะ คือเลื้อยไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ ด่างสลับเขียว ก็แข็งแรงดีมาก แล้วก็ลูกค่อนข้างจะออกยาก อันนี้จระเข้สีฟ้าค่ะ เป็นจระเข้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็สีอมฟ้าน่ารัก กอเล็กๆ ใหญ่สุดก็แค่นี้ค่ะ ไม่ใหญ่กว่านี้ จุดเด่นของเขาฟันนะคะ อันนี้ก็เป็นบางส่วนที่บ้านของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม วางให้แสงแดดถึง น้ำถึง อากาศถึงก็งามได้นะคะ และการที่จะเน้นให้สีสวยแบบนี้เราก็โดนแดดอย่างช่วงเช้าเห็นไหมคะ อันนี้คือช่วงเช้าที่โดนแดดอย่างน้อยครึ่งวันนะคะ เพราะปัจจุบันแดดร้อนมาก เราก็ช่วงอย่างน้อยวางช่วงเช้าให้โดนแดดแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เขางามเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีมากค่ะ